ใครทำแมสตกไว้อะ ใครทำแมสตกไว้อะ
ไม่รู้ค่ะ
ใครทำแมสตกไว้ออมเล็ตเชอร์เบตใครทำแมสตกไว้ เก็บมาให้เก็บมาให้พ่อเอ็มใส่หน่อยดิ
ไม่ไม่ได้
ทำไมใส่ไม่ได้ล่ะพ่อเอ็มไม่มีแมสอะไม่มีตังค์ซื้ออะ
โอ้ยมี Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องเชอร์เบตแล้วก็สวัสดีออมเล็ตนะครับผมสวัสดีค่ะออมเล็ตเราอยู่ที่ไหนคะเนี่ยทำไมสวยอย่างนี้เนี่ย โอ้ยสวยมากเลยเราอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับตอนนี้แม่โอ้เขาเริ่มจัดพวกธีมคริสต์มาสแล้วใช่ไหม อ่าอะไรลูกเอาน้องเชอร์เบตชี้อะไรอ่ะ โอ้โห ต้นคริสต์มาสสวยมากเลยนะ ไหนโอ้ลูกบอลหมุนได้ด้วยมีลูกบอลหลากสีเลยนะนี่ครับสวยมากเลยนะมาถ่ายรูปนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณถนนข้างๆห้างเดอะมอลล์นะ วันนี้ก็พาออมเล็ตมาเดินเล่นนะครับเพราะเป็นวันศุกร์นะวันจันทร์ออมเล็ตวันจันทร์ออมเล็ตต้องไปโรงเรียนยังคะ วันจันทร์ที่จะถึงอ่ะ
เออไปค่ะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ออมเล็ตเปิดเทอมแล้วเดี๋ยววันจันทร์พ่อเอ็มจะถ่ายคลิปไปส่ง ออมเล็ตเรียนโรงเรียนที่โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษานะครับวันนี้เราก็มาถ่ายคลิปวิดีโอเล่นๆหน้าเดอะมอลล์บางแคนะเพื่อนๆดูดิสวยมากเลยเดี๋ยวพาไปดูตรงต้นคริสต์มาสกันดีกว่าไม้เขาก็แต่งไฟสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญไหนดูคริสต์มาสสิ นี่ไงสวยมากเลยออมเล็ต
พ่อเอ็มคะ
ออมเล็ตเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ peace นี่แล้วก็มีธงชาติต่างๆนะครับเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์อะไรพวกนี้ครับดูดิประเทศอังกฤษประเทศอะไรเต็มไปหมดเลยไปไปสิ อ้าวอ้าวอ้าว มีอะไรครับมีอะไรคะ โอ้มีเขามีเบาะให้นั่งแบบสนุกมากเลยนะครับแล้วก็มี สีสันแบบสวยสดงดงามมากเลยไปดูออมเล็ตกันดีกว่าออมเล็ตไปนอนเล่นละ โอ้โหแล้วนี่ก็เป็นต้นคริสต์มาสสวยๆนะครับโอ้โห หนูนั่งสบายไหมแม่โอ้
สบายค่ะ
เบาะใหญ่มากเลยอ่ะนี่
ค่ะมันเป็นนี่
มีรถตุกๆด้วย อ๋อมันเป็นโฟมเม็ดใครมาทำขาดเนี่ยโอ้โหออมเล็ตนั่งเลยลูก มีหลายสีมากเลยนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆนี่นี่ธงชาติเพียบเลยใครอยากรู้ว่าธงชาติอะไรบ้างก็มาดูได้นะ นี่
ไปดูตรงอื่นกัน
นี่อันนี้เป็นคอนโดข้างๆเดอะมอลล์ด้วยออมเล็ตพาไปเดินดูหน่อยเร็ว แล้วเดินไปตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ เนี่ยเขาก็มานั่งเล่นชิลๆ relax ได้นะดูดิสวยมากเลยอ่ะ
เออไฟฟ้าตรงนู้นที่พ่อเอ็มเอามาใช้
ใช่รถรถไฟฟ้าตรงนู้นเลยรถไฟฟ้าใครมาหาออมเล็ตที่เดอะมอลล์บางแคก็ได้นะออมเล็ต ใครทำแมสตกไว้อะ ใครทำแมสตกไว้อะ
ไม่รู้ค่ะ
ใครทำแมสตกไว้ออมเล็ตเชอร์เบตใครทำแมสตกไว้ เก็บมาให้เก็บมาให้พ่อเอ็มใส่หน่อยดิ
ไม่ไม่ได้
ทำไมใส่ไม่ได้ล่ะพ่อเอ็มไม่มีแมสอะไม่มีตังค์ซื้ออะ
โอ้ยมีสิ
ทำไมเราเก็บมาใส่ไม่ได้อะบอกพ่อเอ็มหน่อยสิ
มันเก็บมาใส่ไม่ได้เพราะ ราะว่ามันมีโควิดเยอะค่ะ
อ๋อมันเป็นเชื้อโรคใช่ไหมเราต้องไม่ใช้ของคนอื่นใช่ไหมโอ้จริงไหมแม่อุ แล้วทำไมแม่อุกับแม่อุชอบเก็บมาใช้เนี่ย <laughs> โอ้
พ่อเอ็มหรือเปล่า
โอ้ โอ้มาดูถนนดีกว่าเรามาดูถนนกันนี่คือถนนตรงหน้าเดอะมอลล์บางแคนะครับ
ขอเชิญคุณกันตพลติดต่อหมายเลขศูนย์ศูนย์
นี่ แถวนี้ก็รถติดบ่อยนะ แต่ก็พอไหลไปได้เรื่อยๆนะครับก็ใกล้คริสต์มาสแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มให้ออกมาเดินกันแล้วแต่น้องๆก็ต้องใส่แมสนะครับดูทุกคนจะใส่แมสทุกคนครับไม่มีใครไม่ใส่นะครับเพราะว่ามันยังไม่ปลอดภัยนะฮะ ปีนี้เราจะได้สัมผัสบรรยากาศคริสต์มาสแบบ แบบตอนยังไม่มีโควิดไหมแม่อุ
น่าจะ
เนาะจะได้เฉลิมฉลองบ้างเนาะไม่ใช่แบบว่ามีโควิดไปไหนก็ลำบากเนาะอันนี้เขายังพอใครที่พอได้รับวัคซีนแล้วก็จะสบายครับก็จะ ก็จะ save ตัวเองขึ้นอีกขั้นหนึ่งเนาะ
เฮ้ยพ่อมาดู
แล้วออมเล็ตเปิดเทอมวันไหนแม่อุ
เปิดเทอมวันจันทร์นี้แล้วค่ะ
วันจันทร์นี้ใช่ไหมเออ
ตรวจโควิดด้วย
อ่ะคลิปนี้คลิปนี้ใครกดไลค์พ่อเอ็มเยอะๆนะเดี๋ยวพ่อเอ็มจะแจกแมสด้วยเนี่ยแมสเนี่ยเนี่ยแม่อุเขามีเยอะมากอันนี้แมสอะไรนะ Baby Shark ใช่ไหม
เบบี้ชาแล้วก็มีโพนี่ด้วย
แม่อุมีเยอะไหมแม่อุมีเยอะไหม
มีเยอะแล้วก็มีโพนี่ด้วยค่ะ
เออ แม่อุมีเยอะเลยนะ แม่อุซื้อมาถูกมากเลยแล้วก็ได้เยอะด้วยนะ
สองบาทเอง
กดไลค์ไปกดไลค์เพจแล้วมาคุยกันไปกดไลค์เพจนะเพจ Facebook ครับเพจชื่อว่า Omelet Kids Club นะ ก็ฝากไปกดไลค์ด้วยนะครับนะเดี๋ยวให้เด็กๆเขาไปนอนเล่นตามต้นคริสต์มาสนี้ก่อนนะแล้วเราก็เข้าห้างแล้ว
ดูนั่นสิ โอ้นั่นนะคอร์ดียูนิคอร์น
เออสวยมากเลยดูออมเล็ตบอกว่ามีซันตาคลอสขี่ยูนิคอร์นด้วยไปดูสิสวยจังเลย เขาถ่ายรูปอยู่นะเดี๋ยวพ่อเอ็มก็จะถ่ายรูปสวยๆไว้ให้ดูท้ายคลิปนะครับโอเคนะเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย